สวัสดีครับ พบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม โอบบุญเขาทำอะไร โอ้ย นั่งอย่างกับอึ่งเลย โอบบุญ โอบบุญเขาทำอะไร เอ้ย เอ้ย เฮ็ดหยัง เอ้ย ทำอะไร ง่วงแล้วเนี่ย เออ ง่วงแน่นอนนี่ แม่นบ่นี่ อยากนอนแม่นบ่นี่ โอ้ ทำไมนอนท่านี้ล่ะคุณโอบ เอ้ย อยากนอนแท้ๆ เบิ่งแล้วนี่ เอ้ย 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 หมูโอบ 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 อยากนอนใช่ไหมเนี่ย <laughs> ฮะ อยากนอนใช่ไหมเนี่ย หมูโอบเนี่ย เอ้ย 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 ง่วง เอ้ย ง่วง เอ้ย เอ้ย จะนอนแล้วใช่ไหม หมูโอบจะนอนแล้วใช่ไหม เอ้ย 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 <laughs> โอ้ เอ้า ไม่นอนอ่ะ ไม่นอนอ่ะ คุณโอบ เออ ไม่นอนเหรอเนี่ย เอ้ย ไม่นอนเหรอเนี่ย เอ้ย ดูลิ้นหน่อย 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 ทำไมไม่นอน ทำไมไม่นอน ดูลิ้นหน่อย ดูงาหน่อย อุ้ย งาใครเนี่ย งาใครน้อยๆ เนี่ย ดูนมหน่อย อุ้ย ดูนมหน่อย เว้ย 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 เฮ้ย ทำไมไม่นอน ทำไมไม่นอน โอบ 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 อ่ะ อวด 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 ทำไมไม่นอน ดูแววตานั้น ดูงาก่อน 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 เย้ย งาอะไรน้อยแต่นี่ เฮ้ย ดูทางนี้ก่อน ดูทางนี้ก่อนดิ ดูทางนี้ก่อน ดูทางนี้ก่อน โอ้ย งาอะไรน้อยแท้ <laughs> เออ เออ เฮ้ย งาอะไรน้อยแท้นี่ โอ้ย งาขาวตัว งาหยวกตัวนี้ มันจะออกไวตัวนี้ งาหยวกนี่เนาะ อุ้ย อะไรโอบเอ้ย อะไรโอบ ง่วงนอน มีเด็กน้อยง่วงนอนแล้ว โอบเอ้ย โอบ